สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ กับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ชั้น ป ห้า ของเรานะคะ นักเรียนที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสมุด ปากกานะคะ ยางลบนะคะ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ให้นักเรียนเตรียมให้พร้อม แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร แต่คุณครูบอกให้เลยนะคะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ของนักเรียน นักเรียนอยากจะรู้กันไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนอะไรกับนักเรียนบ้าง อืม ถ้านักเรียนอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ก็คือ หน่วยของการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันค่ะ หัวข้อแรกนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของสถานะของสาร สถานะของสาร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสถานะของสารนะคะ แบ่งออกเป็นกี่สถานะ แล้วนิยามนะคะ สารที่นักเรียนนะคะเคยได้ยินนะคะ สารตัวนี้ค่ะ มันมีความหมายว่าอย่างไรและมีลักษณะเป็นยังไง นักเรียนพร้อมกันใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สถานะของสสาร ภาษาอังกฤษอ่านว่า state of matter อ่านพร้อมกันค่ะ state of matter นะคะ สสารนะคะ หรือว่า matter หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีมวล ต้องการที่อยู่ เนื้อของสสารเราจะเรียกว่าสาร ซึ่งมีสมบัติเฉพาะตัว สถานะของสสาร เป็นสมบัติทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งมีความสัมพันธ์กับโครงสร้างและคุณสมบัติของสาร เนื้อของสสาร ไอน้ำ เรียกว่าสาร ไอน้ำซึ่งมีคุณสมบัติเป็นแก๊ส และมีลักษณะเฉพาะตัว ต่อไปค่ะ น้ำส้ม เนื้อของสสารนะคะ น้ำส้ม เราเรียกสารนะคะ ก็คือน้ำส้มใช่ไหมคะ ซึ่งมีสม อ่า ซึ่งมีสมบัติเป็น เป็นอะไรคะ เป็นของเหลวนะคะ และมีลักษณะเฉพาะตัว ตัวต่อไปค่ะ เนื้อของสสารนะคะ ในภาพก็คือไม้ เรียกว่าสาร ไม้ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นของแข็งนะคะ ไม้มีคุณสมบัติเป็นของแข็ง และมีลักษณะเฉพาะตัว สถานะของสสาร เป็นสมบัติทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งมีความสัมพันธ์กับโครงสร้างและคุณสมบัติของสาร เช่น ความหนาแน่นและอื่นๆ สสารมีสามสถานะนะคะ สสารเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามสถานะ ได้แก่ ได้แก่อะไรบ้างคะ หนึ่ง ของแข็ง สอง ของเหลว และสาม แก๊ส ซึ่งสถานะของสสารนะคะ ทั้งสามสถานะนะคะ จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป นักเรียนอยากจะทราบกันไหมคะ ว่าคุณสมบัติของสสารแต่ละสถานะเป็นยังไงบ้าง ถ้านักเรียนอยากทราบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ หนึ่ง ของแข็ง ของแข็งจะมีปริมาตรและรูปร่างที่คงที่ เนื่องจากโครงสร้างภายในของสารจะเรียงชิดติดกัน ทำให้อนุภาคไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ พออนุภาคไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ ก็จะทำให้ปริมาตรและร่างของมันคงที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก อะไรบ้างล่ะคะที่เราจัดเป็นของแข็ง นักเรียนช่วยกันตอบค่ะ มีอะไรบ้างคะ อ่า ก็จะได้แก่พลาสติก ไม้ หิน เหล็ก ทอง กระเบื้อง ดินสอ ยางลบ ใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณครูพูดมาก็จะจัดเป็นอะไรคะนักเรียน จัดเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของของแข็ง ต่อไป สอง ของเหลว ของเหลวจะมีปริมาตรคงที่แต่มีรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ เนื่องจากโครงสร้างภายในของสารมีอนุภาคไม่เรียงชิดติดกัน ทำให้อนุภาคภายในสามารถเคลื่อนที่ได้ จึงมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่ใช้บรรจุ ยกตัวอย่างเช่น น้ำ น้ำมันพืช นม น้ำผึ้ง นะคะ สาม แก๊ส แก๊สจะมีปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ เนื่องจากโครงสร้างภายในจะมีอนุภาคห่างกัน ทำให้อนุภาคของสารสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ จึงมีรูปร่างและปริมาตรที่เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ เช่น อากาศ แก๊สฮีเลียม แก๊สหุงต้ม แก๊สออกซิเจน เป็นต้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการเรียนรู้ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมวันนี้ลงในสมุดนะคะ กิจกรรมของวันนี้จะอยู่ในเรื่องของสสารและการเปลี่ยนแปลง ใบงานที่หนึ่ง เรื่องของสถานะของสสารนะคะ จะอยู่ในตัวชี้วัดที่ ว สองจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง อธิบายการเปลี่ยนแปลงของสสารนะคะ อธิบายการเปลี่ยนแปลงของสสาร นักเรียนมาดูค่ะ คำสั่งค่ะ ให้นักเรียนจำแนกสารที่กำหนดให้ว่าอยู่ในสถานะใด โดยให้ทำเครื่องหมายถูกลงในตารางนะคะ ครูจะกำหนดชนิดของสารมาให้ทั้งหมด ยี่สิบ ชนิดนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลอกใบงานนะคะ ที่ขึ้นบนหน้าจอลงในสมุดนะคะ แล้วลอกชนิดของสาร ยี่สิบ ชนิด ยกตัวอย่างเช่นว่า ข้อที่หนึ่ง ลูกเหม็น ลูกเหม็นสถานะของสารเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ ใช่ค่ะ ลูกเหม็นก็คือเป็นของ เป็นของแข็ง นักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกในช่องของแข็งนะคะ เวลานักเรียนกาให้นักเรียนใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ในการกา ห้ามใช้ปากกาแดงนะคะ ให้ใช้ปากกาสีน้ำเงิน หลังจากที่ทำเสร็จ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้นเรียน แล้วถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำ มีปัญหาตรงไหน ให้ทักถามคุณครูได้ตลอดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนถ่ายภาพส่งนะคะ แล้วเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ